สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม มื้อนี้พาเขาป่า เขาให้ครับผม พามาเบิง มาเบิง รถตัดอ้อยครับผม โรงงานเปิดแล้วครับผมเริ่มฤดูการ ตัดอ้อยขึ้นมาแล้วครับผมมัน พี่น้องเพิ่นเริ่มตัดอ้อยแล้วครับผม พามาเบิงรถตัดอ้อยครับ รถตัดอ้อย โอ้ยต่อสอง สิเป็นจังไดถ้าติดตามชมกันครับผม เริ่มฤดูการตัดอ้อยแล้วครับผมบัดนี้ นี่ครับผม ขึ้นมาทางนี้มีทั้งอ้อยทั้งมันครับผม มันหลายก็อ้อยครับผมอ้อย ป้านี่ครับผม อ้อยว่างามปานใดหรอกครับผมน่าจะเป็นอ้อยต่อสอง อ้อยต่อสองนะครับผมตามที่เบิ่งแล้ว ถ้าติดตามชมครับผม เปลี่ยนมาเป็นสนามฟุตบอลครับผมพี่น้อง ตัดไปแล้วว่าอ้อยแปลงงามนะครับผมขอผ้ากลางเลย แล้วโซนทั้งผลครับผม ครับโซนทั้งนี้ครับ โอ้โนตัดอ้อยอยู่ฟังทั้งผลครับผม ยาวเลยครับผม ผลครับ ตัดกลับไปกลับมาอย่างนี้นะครับผม ติดตามชมครับ ใส่ รถตัด มันก็ดีแบบนี้นะครับผมนี่ เตียนเลยครับผม เป็นใบเป็นอย่างมันสิมันสิเป่าออกมาละเอียดเลยครับผมแบบนี้เลยครับ ตามที่เห็นครับผมตามที่พื้นมันนี่ครับ ละเอียดจน ว่ามันสนามฟุตบอลพุ่นเด้ครับผมพี่น้อง ผู้ว่าเพิ่นสิตัดแบบใด ตัดฝั่งนี้แล้วไปตัดฝั่งนั้นหรือตัดกลับขึ้นมา อาจจะเป็นตัดขึ้นมาครับผมเพราะว่า สิบล้อเพิ่นกำลังสิ กลับรถอยู่ครับผม ยาวครับขนาดครับ อ้อยแปลงใหญ่เลยครับผมแปลงใหญ่แปลงยาว นะครับผมเริ่มตัดมาแล้วครับ เป็นรุ่นนี้ยังผมกับบ่รู้เลยกันครับผม แต่ว่า เป็นสีแดงครับผมมันจะมีสีแดงสีเขียวสีเหลืองครับผมรถตัดอ้อย นี่ของบริษัทใดก็บ่รู้ครับผม ฟังต้องคามครับ ที่แนมไปเห็นรถสิบล้อรถอ้อยอ้อยที่ว่า ตัดแล้วก็มีครับผมเต็มลำแล้วครับผมจอดอยู่นั่น เป็นลานจอดครับผมลานพัก เนี่ย ไอ้เข้ามาแล้วครับผม ชมกันจะๆเลย เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว คิวทองครับรถแก ของคิวทองครับ สีใสเลยครับผม ปล่อยคล้องเง่ากับแป๊บเดียวก็เต็มนะครับผม พัดลมแห้งครับขนาดครับ พอพัดลมแห้งๆครับผมพี่น้อง แห้งครับขนาดครับผมพัดลม ไงง่องเลย ใส่เวลาบโลนหรอกครับผม ขั้นหนึ่ง ปล่อยมันคล้องยาวครับผม เขาจะตัดไปเทละสองข้อง เทละข้องเดี๋ยวถ้าเบิ้งครับผมตอนกลับมาก่อน ผมว่าน่าจะเป็นสองข้องนะครับ ปล่อยคล้องยาวครับขนาดครับผมโอ้นบักไก่เลยครับ สุด สุดแล้วครับผมมัน สุดแล้วครับผม ท่านนี้ก็ยู่ ยูเทิร์นกลับครับผมกลับรถมาตัดถอยหลังบัดนี้ ตัดกลับขึ้นครับผม ถ้าเบิ่งมันไปเทละจะคล้องไม่แน่ใจแต่เก่าผมว่ามันไปเทละสองคล้องนะครับผมตัดอ้อย ก็กำลังอยู่อยู่ครับ อยู่ครับ คันสีเขาแบบนี้มันมันถูกบ่ได้หลายทอเฮาขึ้นไปล่ำเลยครับพี่น้อง ประมาณ สิบเก้ายี่สิบยี่สิบตันครับผม ประมาณเต็มนี่ประมาณยี่สิบตันครับผมใส่ได้อยู่ ขันญาติๆก็จะประมาณยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองตันนี่แหละครับ แต่ว่าต้องมีพ่วงเลยครับผม รถแกต้องเป็นพ่วง นี่ครับผม อยู่กับ ไปเทละข้อง ถ้าเบิ่งครับผมเบิ่งกันจะจะ ไปเทละสองข้องหรือเทละข้อง เทละข้อง ไปเทละข้องครับ ตัดเทละข้องคือกันนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผมวิธี รถตัด ไปเทละข้องครับ โอ้ไหวอยู่เด้อครับผมพี่น้องย่างบ่ทันหรอก นี่ครับผม ย่างน้ำบ่ทันหรอกครับผมครับบ่ขึ้นเครื่องรถ เบิ่งข้างหลังเอาครับ เบิ่งข้างหลังเอาจ้าๆเลยครับผม ไปทีละข้องครับผมพี่น้องแต่ว่าไว้ ไว้อยู่ครับผม ขายเครื่องแล้วครับผมก็จะเต็มแล้ว นี่คือรถตัดอ้อยครับผม รถตัดอ้อยรถตัดอ้อย ใหญ่ง่องเลย ไปเทละข้องครับผมพี่น้อง ไปเทละข้องไปที่ละข้องแต่ว่าแป๊บเดียวก็ตกนาแล้วครับ โอ้เตียนดีครับผมพี่น้องเบิ่งแล้ว ตัดจำเลยครับผม จำดินเลย ผู้คนกะ ขันมากกันนั้นก็บ่ต้องเผาครับผมเป็นปุ๋ยเลยครับผมใบอ้อย ละเอียดละเอียดแบบนี้ครับผม นี่ครับผมใบอ้อยละเอียดละเอียดแบบนี้มันเป็นปุ๋ยครับ บ่ต้องเผาบางบางคนก็เผาครับผมบ่เข้าใจว่าพี่น้องเพิ่นเข้าใจจังไดจังเผาใบอ้อย มันหมักอยู่นี่ครับผมอันนี้มาไถกบ ไถกบเลยเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยครับผมใบอ้อย โรงงานเพิ่นเดี๋ยวนี้เพิ่นบ่ถิ่มเด้ครับผมใบมัน เอาไปอัด หมักหมมเฮ็ดเป็นแก๊ส บ่มใบเป็นแก๊ส พอมันอันนั้นเนี่ยก็ระบายเอามามาอัดปุ๋ยครับผมมันอัดเป็นปุ๋ย ขายให้เกษตรกรเนี่ยครับผม เป็นปุ๋ย ปุ๋ยเคมี เคมี อินทรีย์เคมีนะครับผมนั่นแหละปุ๋ยจากโรงงาน อินทรีย์กึ่งเคมีนะครับผม สีไทย ผมจะจ้าเลยครับผมสีเขา ข้างหลังนี่ไงง่องเลยครับ รถตัดอ้อยครับผมสีอ้อย ปล่อยแห้งเลยครับผมไงง่องเลยครับ แนมบ่เห็นครับผมข้างหลัง ออกไกลบ่ได้ครับผมไงแห้ง ไงง่องเลยโอ้ย คุณนะครับผมสุกตกนานแล้วครับ ไปที่ละข้องครับผมมีแต่ข้องเง่าครับ มองตัด กระเตียน บ้านสนามฟุตบอลนะครับผม ตัวดอยยู่กลับขึ้นมาครับผม โอเคครับผมพี่น้อง คลิปรถตัดอ้อยก็สิประมาณนี้แหละครับผม ตัดไปที่ละข้องครับผมไปสุดแล้วก็ยู่กลับขึ้นมา แบบนี้แหละครับผมแต่ว่า ตัด ละเอียดแห้งครับผมย้ำเลยครับ ดีกว่าคนตัดคนเดียวครับผมให้สะอาดดีครับผมใส่รถตัด นี่ครับผม ละเอียด เตะฟุตบอลนะได้เตะฟุตบอลซ้ำสนามฟุตบอลพอนะครับผม ขอยุติการนำเสนอเพียงแค่นี้เด้อครับผมพี่น้องขอบคุณหลายๆที่มาเบิ่งมาชมครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับผม